อันนี้หนูใช้ iPhone เนาะ
จ้ะ AirDrop ได้ อืมตำแหน่งพอดีเลยนะ
อะไรนะคะ
แต่ว่าพอมาพอดีเลยนะเนี่ยให้พอดี
อันนี้เหรอ อ๋อไอ้พวกนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ก็เห็นตรงมุมที่เราแบบ
อันนี้ก็จะมีไฟเครื่องกรองมันก็จะเห็นไฟ
เออดีเนาะ
ดีไหม
เหมือนเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมคะ
ลูกค้าซื้อมาให้นานแล้ว ลูกค้าซื้อมาให้ใช่คุณแม่หนูใช้สักทีหนึ่ง
แต่ไม่ได้ใช้ใช่ไหม
เขาซื้อมาให้เราใช้เนาะไม่ได้ซื้อมาให้เราเก็บ
ถูกต้อง
หนูว่าอยู่จะทักอยู่ว่ามันไม่เหมือนเดิม
เขาซื้อมาจากเยอรมันเขาอยู่เยอรมัน เห็นไหม
ที่ตะไบดีมากเลยอะเธอ
คือตะไบมันจะไม่เข้าหน้ามันจะผลักออกดูเห็นปะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออใช่ใช่
เนี่ย
ปกติมันฟุ้งเข้าหน้าเนาะ
ใช่ถ้าเป็นของไทยมันจะฟุ้งเข้าหน้า
อ๋อเจ็บไหม ไม่เจ็บเออไม่เจ็บ อดทนจนกว่าจะแรงค่ะ
ไม่เจ็บหรอก
ชอบดูละครกระเทย อะไร กระเทยทำไงในติ๊กต็อก เนี่ย ช่างเขายังทาเล็บเลยสวยเธอ
ใครพี่เอื้อมเหรอ
อืม
ก็พี่เอื้อมก็มีจิตนิดๆเหมือนหนูนะ ชอบฉีกเล็บ
ใช่ คือถ้าไม่ได้ทาหนูฉีกจนแบบแงะฉีกแงะฉีกทุกวันทุกวัน ต้องได้แงะได้ฉีกได้ทำ
ตอนเด็กๆพี่เอื้อมมีความสามารถกัดเล็บเท้าได้ด้วย
ใช่เหมือนกัน
เหมือนไหม
เหมือนกัน
บุคลิกเราเหมือนกันแต่พอโตมาพี่เลิก
ใช่เหมือนกันเลย ไม่มีไม่เคยทำ
อืม
หนูก็เป็นเมื่อก่อนนี่อย่างนี้เลยแงะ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 
อืม
ชอบมาก แต่จริงนะพอทาแล้วมันจะไม่อยากไปแงะไปทำ
ไม่คือ เราทำเกี่ยวกับเล็บเราสอนคนว่าต้องดูแลแบบนี้ต้องตัดแบบนี้แต่เล็บช่างไม่มีเลยอย่างเงี้ย
<laughs> มันก็ไม่ได้เนาะ
มันไม่ได้อ่ะ
มันก็ต้องสวยงามนะ
เออ ใช่พี่เอื้อมก็เลยต้องเปลี่ยน เห็นไหมเล็บสวยด้วย
ใช่เล็บเนี่ยนิ้วโป้งมันต้องเป็นอย่างเงี้ยแม่ดู
ใช่
เนี่ยมันต้องเป็นทรงอย่างเงี้ย
อืม
มันต้องให้ได้อย่างเงี้ยช่างบอกว่าสัก2 เดือนน่าจะได้อยู่ ไม่กวนสมาธิกันให้เขาตั้งใจ
ไม่เป็นไร คุยได้ ข้างนี้คุณแม่เจ็บไหมคะ
เจ็บ
ให้คุณแม่แบบแน่นๆเนาะ
แน่นแน่น
อือฮะ
สักกี่เดือนมันก็มาที
อืม
อยากให้อยู่ไปอยู่แถวห้วยขวางเนี่ยไปใกล้ๆ
โอ้ย ลูกค้าหนูอยู่สมุทรปราการก็อยากให้หนูอยู่สมุทรปราการ
อ้าว
อือฮึ
โอ้โหจับตรงนี้ไว้
ข้างนี้ใช่ไหมที่คุณแม่เคยไปผ่า ใช่ไหมคะ
ข้างไหนที่ถอดเล็บข้างนี้
ข้างนี้
ข้างเนี้ยข้างเนี้ย
ใช่ อันนี้เป็นหนังนิดๆคุณแม่เจ็บไหม
นิดหน่อย
อืม แม่บอกสบายสบาย อืม
อ๋อมันเจ็บตรงที่มันงุ้มตรงนั้นใช่ไหม
ใช่นี่ตรงนี้
อ๋อไม่ได้ขบข้างในเหมือนรอยเล็บ
คุณแม่เจ็บนี่คุณแม่เจ็บติดอันนี้หรืออันนี้คะ
เจ็บข้างนี้นะ
อ่า
มากเลย เหมือนมันเข้าไปฝังอยู่ข้างในหรือเปล่า
เล็บมันกด
อ๋อ ชาไปถึงนิ้วเท้าเลยนะ
บีบมือไว้บีบมือไว้อดทนนิดเดียว
โอ้ย โอ้ย
โอ้โหอันเบลเลอร์
อืม
โอ้ย อืม
อืม
อือหือคุณแม่
ตรงนี้แหละ
เจ็บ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  อุ้ย
อดทนหน่อยเดี๋ยวก็หาย
เดี๋ยวหนูพ่นให้ใหม่ที มันเหมือนหนังอัดอยู่ตรงเนี้ย
อืม
โอเค อ่ะหนึ่งสองสามอีกที
ไม่รอบแรกก็เหมือนเล็บกดตรงนี้แล้วหนังข้างในอีกเนาะ
ใช่
เนี่ยดูดิ
อืม
ชิ้นนี้จะแม่จ๋า
ก็บอกที่เห็น
โอ้ยมันรัดตุ้ม
หนังใต้เล็บ
หนูว่ามันเหมือนเป็นหนังก้อนๆเนาะมันเลยเจ็บเนาะ
อืม อืม
เห็นดาวยัง
โอ้
หมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ หนังมันอยู่ใต้เล็บ
ย
อืม
หนูก็ตั้งใจดูกั้นหายใจตามเลยเนี่ยโอ้ย ตรงนี้หรือเปล่ามันเลยปวด
เนี่ยปวดตรงนั้นมันปวดมากอ่ะ
มันคือหนังที่อยู่ใต้เล็บ
อืม
เออแต่ของแม่ไม่ได้เป็นเหมือนหนูนะที่เป็นตรงโค้ง
ไม่เหมือนกันของคุณแม่เล็บผิดรูปอ่ะ
อืม
คุณแม่กดอย่างนี้แล้วเป็นไงคะ
ไม่ต้องกดต้องมาเจ็บ
ไม่โล่งไหม
โล่งไหมหรือว่ายังตึงตรงไหน
เนี่ย กดอย่างนี้คือคุณแม่โล่งแล้วถูกไหม
อ่าอ่าอ่า
อืมทุกครั้งกดตรงนี้คุณแม่จะเจ็บไง
ไม่ถ้าไม่โล่งบอกเขาได้
โล่ง
<laughs> บอกก่อน
ไม่หนูรู้คุณแม่เนี่ยมันหมดแล้วนะไม่มี
หมดแล้วนะหนูว่า